คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Secret of Cleopatra นะครับเพื่อนๆอยู่กันกับ จี ทู Go นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็มีงบมาที่ สองหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาซื้อ free spin ไม้ละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอเค ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ โอ้ยมาเรามาหมุนกันนะครับเออเขียวแบบนี้ดี โอ้โหแม่งหมุนไปสองทีเองนะครับเพื่อนๆไม้แรกโดนไปแล้วนะอ่ะผมซื้อต่ออีก สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันสองร้อยห้าสิบ นะเพื่อนๆมาไม้สองเรามาหมุนกันเลยเขียว โอ้โห โอ้โหสองไม้ติดเพื่อนๆ อ่ะมาครับอีก สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆโอ้ยแม่งโดนสองไม้ติดเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะมา หมุนกัน เขียว เออ ไปดิ ยังเขียวอยู่นะครับ เออมาสวยครับ อ่ะโอเคครับเข้า free spin นะสิบการหมุนฟรีในรอบนี้นะครับ เปิดแรก ได้เป็นตัว K กับ scatter ครับเพื่อนๆ โอ้โหคูณห้านะครับเพื่อนๆได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะโอเคครับมา ต่อตัว K มากับ Y แล้วก็ต่อไปอีกนะครับห้าคูณเก้าตัว K มาอีกครับเพื่อนๆเจ็ดคูณเก้าแล้วนะครับอ่ะเป็นแปดแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหยังมาต่อเนื่องนะได้รางวัลก้อนโตมา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสิบสองคูณยี่สิบห้านะเพื่อนๆอ่ะมาครับเหลือกันอีกเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆว้าว เออว้าวอีกแล้ว โอ้โหอ่ะตัว A ครับ ไม่ได้อะไร โอ้โหอย่าว้าวสิพวก โอ้โหตายแล้ว อย่างว่านะครับ เกมนี้แม่งชอบเกลือนะครับเพื่อนๆจากที่ลองเล่นมาหลายๆรอบนะ โอ้โหไม่นึกว่าครั้งนี้แม่งจะยังเกลืออยู่นะโอ้โหดวงตาครับดวงตามาติดๆแล้วคูณสามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดแล้วครับเพื่อนๆหืม สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับได้มา หกพันสี่ร้อยห้า บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะผมซื้ออีกไม้หนึ่งนะครับเพื่อนๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอเคมา ไปครับเรามาหมุนกันนะครับรอบนี้นะขอให้มันตกเขียวตลอดเถอะ มาครับ เขียวดิพวกอืม เขียวอยู่ไหมสวย อีกเขียวหนึ่ง เยี่ยมไปเลยอ่ะโอเคครับมาสิบการหมุนฟรีในรอบนี้นะเพื่อนๆว่าเราจะได้กำไรกันเท่าไหร่นะครับ โอ้โหวายมา ไปครับไหลไปไหลไป โอ้โห แม่งเกือบนะครับเพื่อนๆได้มา สี่พัน บาทนะครับเพื่อนๆกับสิบสามตัวคูณกับสิบนะอ่ะโอเคหมุนต่อนะครับ ได้เป็นดวงตา เอ้ย ได้เป็นตัว Q นะคะเพื่อนๆ กับ Y นะครับ ได้มาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าคูณสิบสามนะครับ ไปครับ อีกหกรอบนะคะเพื่อนๆ ก็ยังว่าวนะ เหมือนแม่งให้ได้แรกๆ แล้วแม่งก็ติดว่าวติดแม่งปั่นไม่เข้าเลยครับ อ่ะ มาแล้วเก้ามากับ Y ต่อด้วย scatter อ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ได้หกร้อยหกสิบห้าบาทครับเพื่อนๆ เรายังปั่นกันต่ออีกสามรอบนะคะเพื่อนๆ เออ ตัว J มากับ Y ดอกนี้ได้ห้าร้อยห้าสิบบาท มาครับ โอ้โห ต่อไป ไม่ได้อะไรนะ ได้มา สองพันเก้าร้อยสี่สิบบาทนะครับ รางวัลก้อนโตนะ อ่ะ โอเคครับ ยังคูณยี่สิบแปดอยู่นะเพื่อนๆ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับเพื่อนๆ เออ ไปไหลไปเรื่อยๆ โห ดวงตามมาด้วยนะครับ ได้มา แปดพันห้าร้อย บาท โอ้โห ดอกเดียวนะเพื่อนๆ แปดพันห้าร้อย เงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้า บาทนะครับเพื่อนๆ โห ไม้นี้กำไรเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอด อ่ะ มาครับ ไหนๆก็กำไรแล้วนะ ซื้อมาโหดๆไปเลยนะเพื่อนๆ ไม้ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ ยังไงไปดูกันนะคะเพื่อนๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหมุนกันนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่ามันจะตกเขียวให้เราไปลุ้นกันไหมนะ เขียว อืม เกือบไปแล้วนะ เขียวอีกดิ ยังเขียวอยู่ ไป อีกหนึ่งอัน อืม แม่ง โคตรลุ้นเลยนะเพื่อนๆ ซื้อแพงนะครับ อ่ะ โอเคครับ free spin ในรอบนี้นะ สิบการหมุนฟรี เปิดแรกนะครับ ได้เป็น scatter มานะครับ คูณห้าอ่ะ ไม่ได้ตังค์นะ มาครับ ต่อเลยครับ ตัว K ตัว Y อ่ะ Y มาครับ K ได้อีก A ตามมานะครับ โอ้โห scatter ได้เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งหมื่น บาท โอ้ย A มาครับ เหลือกันอีกแปดรอบนะเพื่อนๆ โอ้ย อย่าว่าวสิวะ อะไรวันนี้เนี่ยพอถึงรอบกลางๆ แม่งชอบว่าวอ่ะ โอเคครับ Y มากับเซียวพัตตานะ ไป สิบสองคูณสี่สิบห้านะครับ เออ แม่ง ไหลไป โอ้โห สามหมื่นสี่พันสามร้อยบาท ตาแตก ตาแตกเลยนะ โอ้โห เพื่อนๆ คือตอนนี้เรากำไรมาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆ เรามีทุนมา สองหมื่น นะ โคตรคุ้ม ซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เพื่อนๆ โอ้โห ตัว A มาเป็นแถวเลยนะเพื่อนๆ Y ต่อมาอีก ไหลไปเพื่อนๆ อื้อหือ ดอกนี้นะ บอกเลย โอ้โห แม่งไม่น่ารีบหยุดเลยนะ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะเพื่อนๆ เย็ดเค แม่ง เจอดอกละ สามหมื่นสอง ดอกไปแล้วนะ โอ้โห เพื่อนๆ แม่งไม่ ไม่นึกว่ามันจะมาแตะถึงหนึ่งแสนนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มีทุนมา สองหมื่น ได้กำไรมา แปดหมื่น อ่ะ โอเค ได้มาอีก เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย ยังงงอยู่เลยอะ คือจบ free game รอบนี้เลิกเลยนะเพื่อนๆนะ กำไรบานขนาดนี้นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ได้มา เก้าพันสามร้อย นะครับ ตัว Q กับ Y นะครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ อ่ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ แม่งยังได้อยู่นะ ตัว J มากับ Y โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ได้เงินรางวัลสำหรับไม้นี้ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งแสนน่ะ โอ้โห เพื่อนๆ แจ้งเกิด โคตรโหดเลยนะ free spin ไม้นี้นะครับ ซื้อไปไม้ละ เจ็ดพันห้าร้อย นะเพื่อนๆ ได้มาเป็นแสนน่ะ อ่ะ โอเค เพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีกำไรมา แปดหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ยังไงก็พอกันดีกว่านะครับ เราจะไม่โลภนะ อ่ะ โอเคครับ ยังไงใครสนใจเล่นก็ add Line มาได้ที่ แอท จี ทู โก นะเพื่อนๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะ คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ